กลับมาติดตามช่วงสุดท้ายของรายการกันนะครับ เราทราบกันดีว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เราอยู่ในโลกที่เงินเฟ้อสูงนะครับ ถึงแม้ว่าอาจจะผ่านจุดสูงสุดไปบ้างแล้วเนี่ย แต่มันก็ยังทรงตัวอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงมาก ซึ่งเงินเฟ้อเยอะๆแบบนี้เนี่ยนะครับ เราจะต้องปรับการลงทุนของเราหรือไม่อย่างไร เดี๋ยววันนี้เราไปคุยกันกับคุณเสกสรรโตวิวัฒน์นะครับ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการของบลจ.บัวหลวงนะครับ อยู่ในสายคุยกันกับเรานะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกท่านครับ
ค่ะ มาวันนี้เนี่ยนะคะ หลาย ๆ คนกังวลเกี่ยวกับทิศทางอัตราเงินเฟ้อนะคะ แล้วก็ส่งผลทำให้มูลค่านะคะของทรัพย์สินที่เราเคยลงทุนกันไปเนี่ยลดน้อยถอยลงมานะคะ มาณปัจจุบันค่ะ เราจะวางแผนนะคะในเรื่องของการลงทุนการออมอย่างไรบ้างคะ เพราะว่าเงินเฟ้อนี่มีผลกระทบค่อนข้างมากนะคะ
คือเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นในช่วงที่ผ่านมานะครับก็ส่งผลกระทบหลายๆด้านทั้งในแง่ของตลาดลงทุนนะครับแล้วก็ตอนที่แน่ๆคือตอนนี้เศรษฐกิจมีความกังวลไปล่วงหน้าค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เราจะเห็นว่าข้าวของแพงขึ้นล่ะจากเรื่องของการกลับมาจับจ่ายใช้สอยของอเมริกาแล้วก็ประเทศในกลุ่มตะวันตกที่เขาเปิดประเทศก่อนเราอันนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับแต่ว่าสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็คือประเด็นของสงครามรัสเซียยูเครนที่เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นปีนะครับแล้วก็มันไม่จบลงอย่างที่ใครคาดคาดอ่าอย่างที่ใครๆคาดคิดว่ามันน่าจะจบเร็วปรากฏว่ามันลากยาวอย่างจนถึงปัจจุบันจนทำให้เรื่องของเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นจากต้นทุนที่ต้นทุนที่สูงขึ้นโดยเฉพาะต้นทุนด้านพลังงานนะครับ
ครับ อืม ครับ ครับ
อันนี้เนี่ยทำให้ธนาคารกลางของหลายๆประเทศเนี่ยต้องตัดสินใจขึ้นดอกเบี้ยที่เร็วกว่ากำหนดเพื่อรักษามูลค่าของเงินในมือ
อืม
นะครับพอดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นพอขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยก็ทำให้ค่าเงินของประเทศนั้นจูงใจแล้วก็ได้ผลตอบแทนที่มากขึ้นพอค่าเงินแข็งขึ้นคราวนี้เกิดปัญหาแล้วครับนักลงทุนก็มีการ move นะครับผู้ส่งออกผู้นำเข้าต่างๆก็มีการปรับเปลี่ยนนโยบายค่าเงินประเทศอื่นที่เมื่อเปรียบเทียบแล้วก็ก็อ่อนค่ากว่านะครับอย่างนี้เนี่ยทำให้เกิดปัญหาโดยเฉพาะค่าเงินของสหรัฐที่แข็งค่าขึ้นเรื่อยๆอันนี้เป็นประเด็นสำคัญนะครับเพราะว่าค่าเงินของสหรัฐก็เป็นค่าเงินใหญ่ของโลกแล้วก็ทำให้เกิดผลกระทบต่อหลายๆประเทศเราก็จะเห็นเรื่องของค่าเงินอ่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าเงินบาทที่เริ่มกระทบต่อเรื่องของผู้นำเข้านะครับหรือว่าหลายๆประเทศอย่างเช่นฟิลิปปินส์หรือว่าญี่ปุ่นเนี่ยที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องของค่าเงินดอลลาร์แล้วก็ทำให้ประเทศต่างๆในกลุ่มอาเซียนต้องปรับขึ้นดอกเบี้ยตามนะครับอันนี้ประเด็นเรื่องค่าเงินเนี่ยก็กลายเป็นกระทบเรื่องเสถียรภาพของหลายๆประเทศด้วยโดยเฉพาะประเทศที่มีเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐที่เป็นหนี้สกุลดอลลาร์เยอะนะครับอันนี้ก็ทำให้เกิดการกระทบต่อภาพรวมแล้วก็ความมั่นคงของประเทศค่อนข้างมากครับ
อืม อืมครับสถานการณ์โดยรวมแบบนี้คุณเสกเองมองว่าเราควรจะเอาเงินไปไว้ในสินทรัพย์อะไรที่มันน่าจะเหมาะสมกับสถานการณ์บ้างครับ
คือต้องต้องแยกอย่างนี้นะครับว่าสถานการณ์ของการที่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นผลกระทบที่จะส่งผลยาวหรือไม่อันนี้ต้องดูก่อนนะครับถ้าส่งผลระยะสั้นการจัดการก็จะเป็นรูปแบบหนึ่งถ้าส่งผลระยะยาวการจัดการก็จะเป็นแบบหนึ่ง
อืม
แม้ว่าผมบอกว่าตอนนี้เนี่ยปัญหาเรื่องค่าเงินกลายเป็นปัญหาใหญ่ที่น่าจับตามองแต่ว่าเรื่องของทิศทางและความไม่แน่นอนเนี่ยมันยังสูงอยู่นะครับมันตรงนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้เรื่องของการจัดการปัญหาจากค่าเงินในการจัดพอร์ตอาจจะตอบยาก
ครับ
แต่ถ้าเราย้อนกลับไปดูเรื่องประเด็นของเงินเฟ้อที่เป็นประเด็นหลักนะครับ เราพบว่าตอนนี้เงินเฟ้อที่เกิดขึ้นเนี่ยมันขึ้นมาสูงแรงเมื่อมาเทียบกับปีก่อนๆซึ่งมันถูกกดให้ต่ำด้วยประเด็นของโควิด
ครับ
ครับพอมันเปรียบเทียบปีต่อปีคราวนี้มันสูง สิ่งที่คาดการณ์ก็คือว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันจะเริ่มค่อยๆผ่านจุดสูงสุดไปแล้วนะครับหรือว่ามันอาจจะอยู่ทรงๆอยู่ประมาณนี้แล้วค่อยๆลดลงแต่ถ้าเราไปดูจริงๆเราจะพบว่าในส่วนของพลังงานเนี่ยแม้ว่าราคามันจะยังไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่า ราคาของสินค้าแล้วก็ภาคบริการหลายๆตัวที่เกิดขึ้นในประเทศใหญ่อย่างสหรัฐเนี่ยเรากลับพบว่าตัวเลขมันไม่ลดลงตามเรื่องของพลังงานแปลว่าอะไรแปลว่าจริงๆแล้วเงินเฟ้อเนี่ยมันถูกส่งผลต่อแล้วมันมีความหนืดในตัวมันเองคือมันไม่ได้สวิงตามราคาพลังงานอย่างเดียว
ครับ
มันเกิดเอฟเฟกต์กับเรื่องของ ภาคบริการและก็ภาคสินค้าต่างๆเพราะฉะนั้นทิศทางของเงินเฟ้อจะยังอยู่ในทิศทางขาขึ้นแต่เป็นทิศทางขาขึ้นที่พอจะคาดเดาได้ว่ามันน่าจะขึ้นไปอีกสักเท่าไหร่นะครับมันก็เหมือนกับที่เราพอจะคาดการณ์จากการที่เฟดบอกแล้วว่าทิศทางนโยบายการเงินของเขาจะเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วง ปีนี้จนถึงปีหน้านะครับประมาณครึ่งปีอาจจะเป็นไปได้ที่อาจจะมีการขึ้นดอกเบี้ย
ครับ
ต่อเนื่องของเฟดหลังจากนั้นเนี่ยก็จะทรงๆเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นนะครับมันไม่ได้แก้ปัญหาด้วยการขึ้นดอกเบี้ยแล้วเงินเฟ้อจะลดลงทันทีเพราะฉะนั้น ดอกเงินเฟ้อจะอยู่ในภาวะสูงการปรับพอร์ตก็ต้องพิจารณาพิจารณาต้องพิจารณาและคิดตามนะครับว่าเราควรจะปรับอย่างไร อะไรที่เป็นสินทรัพย์หรือว่าเป็น defensive stock ที่สู้กับเงินเฟ้อได้อันนั้นอาจจะต้องพิจารณาเอาหุ้นหรือว่ากิจการกลุ่มนี้เข้ามาอยู่ในพอร์ตมากขึ้นเพื่อสู้กับในช่วงของเงินเฟ้อซึ่ง ในสถานการณ์ที่ผ่านมานะครับถ้าคุณบอยคุณแพนจำได้เนี่ยในช่วงโควิดเนี่ยหุ้นมันวิ่งขึ้นเยอะมากแต่ว่าถ้าเราดูจริงๆมันวิ่งขึ้นไปบาง
ครับ
sector นะครับ
อืม
เราอาจจะดูว่าอเมริกาขึ้นหมดเลยแต่ถ้าไปดูจริงๆมันคือ market cap ใหญ่เขาอยู่ในกลุ่ม tech ซึ่งมันเป็นมันเป็นทางออกไม่กี่ทางในช่วงโควิดอะนะครับเพราะว่ากิจการที่เป็นกิจการทั่วไปมันไปไม่ได้
ครับ
ค่ะ
อืม
นี่คือสิ่งที่ต้องคิดนะครับนี่คือสิ่งที่ต้องคิดแล้วดอกราคาที่มันตกลงมาค่อนข้างค่อนข้างแรงในช่วงที่ผ่านมาเราจะพบว่าราคากลุ่มนี้ถ้าโดยเฉลี่ยเฉลี่ยมันอยู่ในพื้นฐานพอๆกับราคาที่ช่วงก่อนเกิดโควิดแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราจะปรับพอร์ตโดยการย้ายพอร์ตส่วนนี้ออกมันไม่ควรแล้วเพราะราคามันไปแล้วนะครับราคามันลงไปแล้วถ้าย้ายมันต้องตัดสินใจแล้วก็
ครับ อืม
take risk คือตัดสินใจย้ายตั้งแต่ก่อนหน้านี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำถ้ากังวลเรื่องเงินเฟ้อปรับพอร์ตมาใส่พวก defensive stock มากขึ้นนะครับ defensive stock หรือว่าหุ้นกลุ่มที่สู้เงินเฟ้อได้มีอะไรมันก็มีอยู่ประมาณ
ครับ
สองสาม กลุ่มด้วยกันนะครับ กลุ่มแรกคือกิจการพวกโครงสร้างพื้นฐานหรือกิจการที่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีพหรือว่ากิจการขั้นสูงพวกไฟฟ้าน้ำประปาเดินทางขนส่งพวกนี้ครับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
มันก็จะเป็นลักษณะของหุ้นหรือว่ากองทุนกลุ่มนี้โดยเฉพาะในประเทศใหญ่ๆอย่างอเมริกาเนี่ยนะครับก็ก็จะสอดคล้องเพราะว่ากองทุนหลายๆกองของอเมริกาขออนุญาตยกตัวอย่างของบลจ.บัวหลวงคือ B Global Infra เนี่ยกองทุนหลักของเขาเนี่ย benchmark มันไม่ใช่ดัชนีหรือว่าไม่ใช่เป็น sector ไหนเลยนะครับ
ค่ะ
benchmark ของเขาก็คือ เอ่อ inflation ของประเทศใหญ่ในกลุ่มประเทศใหญ่แล้วบวกด้วย ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แปลว่าอะไร แปลว่าหน้าที่ของ Fund Manager คือการพยายามที่ beat benchmark คือสู้กับเงินเฟ้อให้ได้ ไม่ว่าดัชนีจะเป็นเท่าไหร่ก็ตาม
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในภาวะที่เราเห็นอยู่แล้วว่าเงินเฟ้อสูง กองทุนลักษณะนี้อาจจะต้องเอาปรับเข้ามาอยู่ในพอร์ต
อืม
ขณะเดียวกันไอ้พวก
ค่ะ
growth stock ที่มันขึ้นไปแรงๆ แล้วมันตกมาแล้ว ถ้ามันยังอยู่ใน megatrend ที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็พื้นฐานที่ดีอย่างเทคโนโลยีกลุ่มพื้นฐานเนี่ย ก็ไม่จำเป็นต้องตัดมันออก
อะฮะ
นะครับ แล้วก็
ค่ะ
อาจจะไปดู defensive stock อีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยเราจะพูดเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยเราจะพูดกันที่ตัวเลข ถ้าโดยเฉลี่ยนะครับ ที่ไม่เกิดอะไรเราจะใช้ตัวเลขกันที่ สามเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ในภาวะที่เราเกิดความกังวลเนี่ยเราจะพบว่าตัวเลขเงินเฟ้อมันขึ้นไปประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราดูจริงๆนะครับถ้าเราแยก
ค่ะ
sector จริงๆ เราจะพบว่าบาง sector เนี่ยเงินเฟ้อหรือว่าการใช้จ่ายอุปโภคบริโภคสินค้าในชีวิตประจำวันมากกว่านั้น โดยเฉพาะสำคัญที่สุดคือกลุ่ม
อา
healthcare ครับ
อือฮึค่ะ
ครับ
เงินเฟ้อของด้านสุขภาพเนี่ยสูงถึงประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
อืม
อะฮะ
นะครับซึ่งซึ่งสูงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะสู้กับตรงนี้เนี่ยเราก็ใช้วิธี
อาจะได้ไปเจาะดูกัน
balance ในเมื่อขาออกเป็นแบบนี้
ค่ะ
ครับ
เราก็ทำขาเข้าโดยการใส่พอร์ตพวกกอง healthcare เข้ามาในพอร์ตเราก็จะเป็นตัวที่ช่วย
อืม
defend แล้วก็สู้กับเงินเฟ้อกลุ่มนี้ได้ครับ
ได้เลยค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณเสกสรรมากเลยนะคะ
อา ขอบคุณนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อา วันนี้หมดเวลาแล้วจริง ๆ นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาติดตามรายการกันใหม่ เราสองคนและทีมงานลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ